ก้องห้วยไร่พูดถึงเบลล่าแต่ละประโยคทำคนอ่านต้องอ่านวนหลายรอบกับพฤติกรรมน่ารักของนางเอกสาว นักร้องหนุ่มอารมณ์ดีก้องห้วยไร่ต้องบอกว่านอกจากสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆแล้ว เขายังเป็นศิลปินจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอยู่บ่อยครั้งเรียกว่า ตรงไหนที่คนไทยด้วยกันต้องการความช่วยเหลือหนึ่งในนั้นมีก้องห้วยไร่ลงพื้นที่ หรือส่งน้ำใจไปช่วยเสมอแฟนๆต่างชื่นชม และเป็นที่รักของทุกคน ในเรื่องของมิตรภาพความรักที่มีต่อพี่ๆน้องๆในวงการเพลง และวงการบันเทิงก้องห้วยไร่สนิทสนมกับหลายคนมากๆ และหนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวเบลล่ารานีที่ไม่ว่าจะงานบุญหรืองานใดๆหากเธอมีเวลาจะไปร่วมด้วยช่วยกันเสมอ ล่าสุดก้องห้วยไร่ได้ลงภาพกับเบลล่ารานีพร้อมกับเขียนข้อความถึงนางเอกสาว โดยระบุว่า น้องผมคนนี้ผมรักสุดใจเป็นกันเองพูด เพราะเวลาผมพูดคำหยาบน้องไม่เข้าร่วมมีต่อต้านเสมอถึงแม้เขาไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่ทุกครั้งที่ว่างเขาก็ไปเที่ยวกับครอบครัวของเขาจนผมได้เอารูปมาตัดต่อเหมือนน้องมาจริงๆ และน้องจำได้เสมอเมื่อหลายปีก่อนที่เจอกันที่ตึก ผมขอถ่ายรูปแต่กับเจมส์จิ แต่ไม่ขอถ่ายรูปกับน้องทำเอาหลายคนที่ได้อ่านแล้วถึงกับต้องตีความ และอ่านทวนอีกรอบกับพฤติกรรมน่ารักของนางเอกเลยทีเดียว